ขวามือ
ไปติ๊กไปชี้เย็นๆเลยนะ
แก้ว เอาแก้วมาใหม่อีกเย็นเลยสองแก้ว เนาะเอาแก้วมาอีกใบเพราะเย็นให้เพิ่นคนละแก้ว
เก้าอี้นะมานั่งดิมานั่งดิยกมาแก่แก่นี่ก็ได้เก้าอี้นะไกลโพดเสียงเหี่ย
อืมนั่นแหละอยากรู้จักจำนวนแต่ก่อนจะเอาจักคนนะ
ตีแล้วผู้ดีรถแป๊บนึงนั่งข้างหน้าผู้ดี
บอบอกครับอันอัน อันนั้นคือ
เพิ่นเพิ่นให้คิดกันกับผู้นี้อย่าอย่าว่าพี่น้องกัน
ต้นอยู่นี่ค่ะ มาเดินนางแบบจากส้นบุรีได้นี่
ไม่ใช่
บ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่เก้าเก้านี่ค่ะนี่ค่ะ ถ้าคุณน่ะ
ทั้งนี้ครับทั้งนี้
บัตรเลยค่ะแง่มุมนะคุณแล้วเกินหน้าหน้าก็เป็น
นี่นะ โอเค
นี่วิดีโอมาเลย
พัฒนาค่ะก็
มันลงอ่ะทอง ลงมาที่ไหน
ฮะเอาเลยบ่
เอาแล้ว
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลย
น้องน้องเกษตรมาแล้วเกษตรไทยภาค
เอาเด้อเอาเด้อออกสองเจ็ดเด้อ
เกษตรเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย จะทับพวกขวดพวกเครื่องกับพ่อ เออทับพวกนี้ยามั่งพวกนี้เขาจะทับพวกของมา
พันหนาไปหาเพื่อนหัน